สวัสดีครับ พบกับ ประยุส Channel นะครับ วันนี้ ZX25R คันสีดำโครงแดงของผมนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะ เขาเรียกว่า รันอิน นะครับใน หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ ส่วนของผมเนี่ย มาดูเลขไมล์ดิเราเข้าเราขี่ไปเท่าไหร่แล้ว หนึ่งพันสองร้อยหก กิโลครับแหม ขี่เกินไปสักสองร้อยกิโลเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ยัง เอามาเข้าศูนย์ได้นะครับ เกินไปนิดๆหน่อยๆคงไม่ว่ากันนะจ๊ะ เอ่อ ที่ขี่ วันนี้ก็มากับแก๊ง พวกพี่ๆด้วยนะครับเอารถมาเข้าศูนย์เหมือนกัน นะครับแก๊งของเรา นะครับ หน้าตาแก๊ง นะครับวันนี้เรานัดกันมาวันเสาร์ ครับ ส่วนตัวอีกคันสีเขียวเข้าไปแล้วครับเรา รอเข้าต่อคันสีเขียวก็คือ ZX25R คันสีเขียวเข้าไปแล้วของ Teetostory นะครับ ค่าใช้จ่ายหรือว่า ที่เราจะต้องชำระทางศูนย์เท่าไหร่ ยังไงเดี๋ยวเรามา ถาม พี่ข้าเจ้าอีกทีนะครับผมครับ อันนี้คือหน้าตาของ ใบสั่งซ่อมนะครับ นะครับมีเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลนะครับ รายละเอียดต่างๆก็จะเขียนไว้นะครับค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท โอเคครับ เนี่ยครับเราได้ใบเสร็จแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับค่าแรง สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ค่าน้ำมันเครื่อง นะครับสามร้อยเก้าสิบ ไส้กรองสองร้อยหกสิบห้าบาทแล้วก็ค่าประเกณฑ์ นะครับสิบห้าบาท ประเกณฑ์โบ๊ทถ่ายน้ำมันเครื่อง รวมแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เรียบร้อยแล้วครับ อ่าผ่านรันอินเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถจอด อยู่ข้างหน้าศูนย์เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ไม่ขึ้นหลายนี่ เพิ่งโอ้โอ้ไม่ขึ้นหลายเลย
ครับ ช่างเขาทำความสะอาดโซ่ให้ด้วยนะครับ
ตั้งอยู่ที่นี่เสียเงินค่าล่าง
<laughs> ช่างเห็นโซ่มันสกปรกก็ล้างให้นะครับ ขอบคุณครับ